ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด Patong Fight Night กลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกครั้งนะครับ ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ คู่แรกของรายการเปิดหัวคอนเนอร์เจอกับเดวิดนะครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับอายุ ยี่สิบหก ต่ออายุ ยี่สิบสี่ ครับแปดไฟต์ครับชนะ ห้า แพ้ สาม นะครับในขณะที่เดวิดนั้น ยี่สิบสอง ไฟต์ชนะ สิบสาม แพ้ แปด เสมอ หนึ่ง นะครับ นักชกจากไอร์แลนด์ครับคอนเนอร์ในขณะที่เดวิดนั้นมาจากสกอตแลนด์ครับ คอนเนอร์นั้นพักและฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ต ภูเก็ตแคมป์มวยไทยนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเดวิดนั้น ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย Power House ภูเก็ตนะครับ มาซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตด้วยกันทั้งคู่ครับ ท่านกำลังติดตามรับชมผ่านการถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ ภายใต้การสนับสนุนของท่านพลเอกกิติสมสนั่นครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า ขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตขอบคุณท่านธีรวงศ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ต และขอบคุณท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ เรากำลังติดตามชม การถ่ายทอดสดจากสนามมวยป่าตองนะครับบนถนนสายน้ำเย็น ภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สติกุล ซึ่งมีมวยให้แฟนมวยได้ชมกัน ห้า วัน ห้า รายการนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ครับศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีครับ Patong Fight Night โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องงานถ่ายทอดสด และก็วันเสาร์ครับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานพฤหัสวันอาทิตย์นะครับปิดท้าย ในรอบสัปดาห์กับป่าตองคอมแบทครับฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ ช่อง Petchnumnoi Official ถ่ายทอดสดนะครับในวัน อาทิตย์นะครับ ทั้งห้ารายการนั้นเราได้รับการสนับสนุน โดยท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับนึกถึงที่พักนึกถึงนายนานะครับ ขอบคุณวีนัมครับอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬา muay thai นะครับที่ส่ง อุปกรณ์ดีๆนะครับ มีคุณภาพ แล้วก็สวยงามนะครับมาร่วม สานความยิ่งใหญ่ของ Patong Fight Night ครับปรีชาจันเกตครับสับมือชกยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนมวยที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศแห่งความมันครับ Patong Fight Night คู่แรกชิงแชมเปี้ยน ทางด้านมุมแดงครับคอนเนอร์โอไรลี่ครับนักชกจาก ประเทศไอร์แลนด์ครับนี่คุณไบรอันครับเป็นหัวหน้าคณะต้องบอกว่านี่คือเขยชัยภูมิครับ ชอบที่สุดก็คือส้มตำ
โอ้พยายามจะปักศอกนะครับเดวิด แม่เปิดเกมลุยทันทีครับเดวิด แม่ไม่สนหน้าอินหน้าพรมนะครับในขณะที่คอนเนอร์นั้นรอจังหวะกระแทกหมัดยับซ้ายเดวิดเบียดเข้ามา เดวิดนั้นเคยมาโชว์อยู่ที่นี่นะครับในขณะที่คอนเนอร์นั้น อ่าดูครับคอนเนอร์โต้ด้วยขวาเนื้อเนื้อเหมือนกันครับ
เอาละครับต้องบอกว่าจับตาดูดีๆครับหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้ย จังหวะเอามาเสียบแต่ตัวเองนั้นเสียหลักแล้วครับเดวิด
เอาละครับต้องดูว่า เกมสั้นหรือว่าเกมยาวครับเปิดเกมครับเดวิดเซนแคลร์ นักชกในแคมป์พาวเวอร์เฮาส์ครับจากสกอตแลนด์ครับ
ทางฝั่งของคอนเนอร์นั้นมาจากภูเก็ตแคมป์มวยไทยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าอยู่ในโซนราไวย์ด้วยกันทั้งคู่ครับ
อ่า
ถ้าวิ่งรอบรอบราไวย์นี่ก็คงจะเจอกันตอนเช้าๆนะครับ
อ่า เดวิดกำ เดินหน้าแล้วครับเดวิดแม่คอนเนอร์ เอาละครับเดวิดล็อกในได้ อือเอาพยายามจะล็อกพยายามจะตีเลยครับ อือคอนเนอร์พยายามจะตัดล่างครับ
โอ้โหครับ เปิดเกมบูเปิดเกมลุยครับเดวิดซินแคลร์
อืม
เจ้าหมูจากสกอตแลนด์ครับจิ้มด้วยหมัดขวาพยายามจะโต้เหมือนกันครับคอนเนอร์
คอนเนอร์กระแทกหมัดเหยียบซ้ายเดวิดเสียบด้วยเข่าขวาครับคอนเนอร์ลงล่าง พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับเป้าหมายนั้นอยู่ที่บริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของเดวิด เดวิดล็อกในได้ตีด้วยขวาอ้าวเจอเหลี่ยมเลยครับและเจอแข้งขวาของคอนเนอร์
โอ้โหครับได้อย่างเสียอย่างครับพันบูพันดูนี่เดวิดซินแคลร์ครับมาหน้าตาเฉยมาก
อุ้ย
ศอกซ้ายครับเฉียวไปนิดเดียว
โอ้โหได้เสียวเลยครับ เออ เอาละครับคอนเนอร์ คอนเนอร์ถึงว่าจะถอยแต่ก็โต้ตลอดเหมือนกันครับกระแทกหมัดเย็บซ้าย พยายามจะวนไม่ยอมอยู่มุมอับแล้วครับคอนเนอร์กระแทกหมัดเย็บซ้ายครับ ล็อกในตีด้วยขวาพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับคอนเนอร์
เอาละครับล็อกติดครับเกาะติดคิดตังหรือเปล่าครับเดวิดซินแคลร์ อืมเอาละครับมีโต้มีเถียงครับแม่
โอ้โหอ่านเกมยากครับมวยต่างชาตินี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่เอฟบอกแล้วครับ เดวิดเบียดเข้ามาคอนเนอร์พยายามจะปักด้วยศอกซ้ายครับ
นี่ครับ โอ้โหครับจิ้มหมัดขวาครับหลบเวียงหลบนิดเดียวครับแล้วก็แข้งซ้ายครับหมดยกพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
Patong Fight
ดูภาพช้าๆนะครับเดวิดเปิดเกมทันทีครับคอนเนอร์นั้นโต้ด้วยซ้ายเดวิดถีบซ้ายไว้เกี่ยวได้แล้วตัดล่างครับแล้วนี่ครับแข้งขวาขึ้นบริเวณลำตัว ก้าวเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาแล้วครับเดวิดแม่คอนเนอร์พยายามจะลงล่างครับ วงในตีเจอเหลี่ยมไม่ธรรมดาเหมือนกันครับคอนเนอร์ เดวิดเบียดเข้ามาคอนเนอร์ตีด้วยขวาเดวิดกดแล้วพยายามจะตีครับแม่คอนเนอร์นั้นพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับ
Ladies and gentlemen, it's the next competition with the championship Patong Fight Night is with one hundred thirty-nine pound between the world from Thailand and the world from England เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ครับเพชรตาปีจากแบงค์ดอนเมืองครับจากพังงา เจอกับมอลลี่แมคคาลอชจากประเทศอังกฤษครับแล้วก็ขอขอบคุณครับมิส โนเวีย from Taiwan. Thank you very much. เสียเสียล่ะเสียเสีย
ยกที่สองครับ ปรีชาจันเกตเช็ดเนื้อเช็ดตัวก่อนแล้วครับเอาแล้วครับสับมือให้ชกครับ อือหือเดวิดเดินหน้าต่อทันทีครับเปิดเกมก็ใส่แล้วครับ ยกแรกนั้นต้องบอกว่ายังคู่ขี้สูสีครับเอาแล้วครับแข้งขวาของคอนเนอร์พยายามจะดึงแล้วคืนครับอ่ะวงใน เดวิดกดมากดแล้วพยายามจะอืมพยายามจะเฟ้นเข็นตีเลยครับ
แต่ว่ายังไม่ถนัดนะครับแต่ว่าล็อกไลนี่เหนียวแน่นหนึบเลยครับเดวิดซินแคลร์ จอมบูจากสกอตแลนด์ครับ อืม
อืมโอ้โหดูครับจังหวะต่อยหมัดพลาดแกเสียบด้วยเข่าขวาเอาวงในขวางนะครับขวางแล้วปักด้วยศอก อืม เอาดิ้นดิ้น ดิ้นครับคอนเนอร์อืมพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับคอนเนอร์
เอาละครับไม่ดิ้นไม่ได้นะครับเจอล็อกแบบนี้ครับเขาบอกว่าล็อกของคอย เหนียวแน่นหนึบครับ
โอ้กระแทกหมัดยับซ้ายนำร่องมาก่อนแล้วครับเดวิดโอ้โหเจอซ้ายหน้าของคอนเนอร์ อืมโอ้โหแล้วลงล่างครับ
อ้าว
เอาลงล่างสะดุ้งหรือเปล่าครับ เดวิดสะดุ้งเหรอโอ้โหคอนเนอร์มาเป็นชุดเลยครับ
โอ้เสียงเชียร์นี่ในสนามดังสนั่นเลยครับต้องบอกว่าเสียงเชียร์นี่ดังสนั่นเลย อืม
โอ้คอนเนอร์นั้นแกตอดไปเรื่อยครับดูครับเดวิดเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดอ่า
นี่แหละครับ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมก็ได้นะครับ โอ้โหมีสะดุ้งให้เห็นครับ
โอ้แล้วแกยืนให้เตะครับดูครับโอ้ ยืนให้เตะอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เออ อืมไม่มียกบังอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
โอ้โหครับ ดูว่าเกาะติดคิดตังนะพี่อ้นนะแต่ว่าตอนนี้นี่ฐานล่างนี่เรียบร้อยครับอ้าว
อ่า อืมโอ้โหเอาเอาคอนเนอร์นั้นสบช่องเลยครับ หลอกหลอกปั๊บนี่มีบนมีล่างครับ
โอ้โห
โอ้โห เออโอ้โห
โดนไปสองนับงานเข้าเลยครับงานเข้าเลยครับ
อืม
อ่าไหวไม่ไหวครับอ่ะ
นี่แหละครับมวยไทยมีลูกแก้ลูกกัน
กับเวลาที่เหลือครับอย่าล้มนะครับโอ้โห
เออ โอ้โอ้เรียบร้อยครับแม่ปิดเกมเลยครับ
จบข่าวครับ
อืมช้อยเก็บฉากเลยครับ เออ อืม เออมวยไทยลองของไม่ได้ครับ อืมแกไปยืนรับครับ โอ้โห ย้ำย้ำเข้ามาครับมาดูภาพช้าก่อนนะครับ แล้วโดนนี่ครับอืมเจ็บแล้วครับ อ่า จังหวะเตะขาของคอนเนอร์ครับ อ่า แล้วย้ำเลยครับพับนอกพับในครับแล้วเดวิดแกยืนดูครับแกไม่ยกบังนะครับพอไม่ยกบังนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหดูครับ เออ อืม นั่งพับเพียบเลยครับนับที่สองแล้วปิดเกมนี่ครับจังหวะปิดเกม
By the way of knockout, and the winner, the champion, Red Corner. All right. Congratulations again for the new champion from Thailand, Connor O'Reilly.